อั๋นภูวนาทแสดงความคิดเห็นแทนใจหลายคน ปมใบเตยและดีเจแมน ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย การเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวกันค่ะ ประเด็นที่ศาลอาญาค่ะ มีคำสั่งพิพากษายกฟ้องดีเจแมนและใบเตย นายแดริลยัง คดีฉ้อโกงแชร์ Forex 3D เหตุเพราะว่าพยานหลักฐานยังมีข้อสงสัย ซึ่งดีเจแมนได้ออกจากเรือนจำแล้ว ตามที่เสนอข่าวไป ล่าสุดอั๋นภูวนาทคุณผรินค่ะ ได้โพสต์ในอินสตาแกรมระบุว่า สรุปยกฟ้องติดคุกฟรี ครอบครัวแตกสลาย ต้องห่างลูก อาชีพงานพังทลาย ชีวิตสูญหาย พ่อแม่หัวใจแหลกลาน นี่คือเหตุผลที่ผมว่าเราควรสงสัยและสังคมควรตั้งคำถามรอบที่ล้านไหมครับ เรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานของการประกันตัว ผมพูดบ่อยมากและก็โดนทัวร์ประเภทงงๆลงบ่อยเหมือนกัน ทีนี้เข้าใจหรือยังคุณจำคุกคุณคนหนึ่งทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเขาผิดไหมได้ยังไง เพียงเพราะคุณคิดเองว่าเดี๋ยวเขาจะหนี เดี๋ยวเขาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน แต่มันริดรอนสิทธิในการต่อสู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาไหมล่ะ แต่นี่เป็นวิจารณญาณที่เราต้องเคารพนะ ซึ่งความเคารพจริงๆไม่ต้องบังคับให้เคารพ ถ้าระบบมันน่าเคารพ แต่ผมเคารพนะครับนะครับนะครับ เพราะต้องเคารพก็เลยเคารพ ถ้าบังเอิญเรารู้สึกว่าระบบยุติธรรมไม่ยุติธรรม เราจะเรียกร้องความยุติธรรมจากไหน และใครจะรับผิดชอบครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย เอ๊ะ และอีกครั้งครับที่ขอฝาก เข้าใจให้มาก ตัดสินให้น้อย #1 ปี 7 เดือน